จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วยกันสร้างร่มเงา ลดโลกร้อนเรา ให้ร่มเงาที่เย็นลง
ก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ Okay, we ready to plant. We put it four pot. แล้วก็โอเคนะคะ เรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำกับข้าวกันเลยจ้า โอเคนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปปรุงได้เลยจ้า We ready to be mixed. โขลกน้ำพริกเองนะคะโขลกน้ำเองโขลกข้าวคั่วเองจ้า ไม่ต้องใส่เครื่องบดได้อรรถรสสุดๆเลยค่ะ Smell up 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 สุกไม่ทัน ย่างสองเตาเลยจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ความฟินไม่หมดนะคะ ความฟินไม่หมดจ้า ข้าวเหนียว ข้าวจีแล้วก็มาคราวนี้ก็มาจีขนมโตจ้า สวัสดีงามแบบไทยๆนะคะ แล้วก็สวัสดีไกลๆจากยุโรปนะคะ วันนี้นะคะ หน้าตาสดใส ผ่อนเพียงพอนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะพามา ผสมดินปลูกสตรอเบอรี่กันนะคะ สตรอเบอรี่เป็นผลไม้ เป็นผลไม้ผักเดี๋ยวไม่แน่ใจนะคะเช็คออนไลน์ก่อนนะคะเพราะเขาผลไม้นะคะคุณครูเรียกผลไม้นะคะ แต่ยังไงถ้าผิดเดี๋ยวครูเขียนลงให้นะคะ เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายมากมากมากอีกชนิดหนึ่งนะคะ คุณครูจะชอบปลูกอะไรที่ไม่ค่อยยุ่งยากนะคะ แต่ปลูกผักและผลไม้ไทยนี่ยากมากๆนะคะในเมืองหนาวนะคะ แต่คุณครูก็ทดลองนะคะเพราะคุณครูชอบทดลอง <laughs> ก็เลยวันนี้นะคะและครูชอบการทำสวนนะคะ การทำสวนเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ครูทำแล้วครูรู้สึกสบายใจนะคะ แล้วก็ไม่ปวดหัวนะคะ ถึงจะมีเสียงข้างบ้านทำ เขาทำการก่อสร้างอยู่ข้างบ้านนะคะ เพื่อนบ้านเขาก่อสร้างยังไม่เสร็จเลย โอ้ก็เข้าใจแล้ว ถ้าใครตามคลิปของครูปีที่แล้วนะคะ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างตอนที่ครูทำคลิปสดทำคลิปพาอ่านหนังสือภาษาอังกฤษกันนะคะ ฟังนิทานกันนะคะ ถ้าเป็นคลิปบางคลิปครูอาจจะมีนะคะ ครูต้องเรียนป.โทผ่านเสียงอย่างนี้เลยนะคะ ทุกวันเลยนะคะโหครูไม่รู้คุณรอดมาได้ยังไงได้ถึงขนาด A เกรด B นะคะ เกรดรวม B เกือบได้เกรด A อยู่นะคะ เกือบได้เกรดรวม A เกรดนิยมอันดับหนึ่งอยู่ค่ะแค่อันดับสองค่ะ ขนาดต้องทนกับเสียงแบบเสียงดังนะคะ แต่คุณครูมีความ อดทนสูงค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรนะไม่ไปยุ่งตรงนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าครูจะผสมดินยังไงนะคะ เพื่อปลูกสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ของคุณครูนะคะ มันแล้วคุณครูจะมาบอกวิธีเพาะสตรอเบอรี่ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ คุณครูมีสตรอเบอรี่3ต้นนะคะที่บ้านหลังเก่านะคะ คนที่ไม่มีที่ดินนะคะ ก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกในกระถางมันเป็นแฝนเป็นอะไรก็ได้นะคะอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วก็แฝนปลูกแฝนไว้ดูแลปลูกแฝนไว้เป็นดอกไม้ประดับหรือเป็นในดอกเขาก็สวยเห็นไหมคะ ดอกเขาก็สวย เป็นประดับแล้วก็มีผลไม้ทานด้วยนะคะ หน้าร้อนเราทำมาทำ flan ทำอะไรถ้าคาบิตะเดี๋ยวท้ายๆจะเห็นได้ว่าครูทำ flan อยู่นะคะ แต่ครูยังไม่บอกวิธีทำ flan นะคะ เพราะว่าครู เดี๋ยวครูจะมาบอกทีละนิดทีละหน่อยทีละอย่างค่ะอยากให้คุณครูทำอะไรให้ดูนะคะ อย่างเช่นทำ flan หรือว่าทำช็อกโกแลตเค้กหรือว่าอะไร เดี๋ยวคุณครูจะพาทำนะคะ คุณจะหาสูตรที่ง่ายที่สุดที่ดัดแปลงได้ง่าย แล้วก็ยังอร่อยแล้วก็ดูดีนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นผู้หญิงทำงานนะคะ แล้วก็ดูแลบ้านดูแลครอบครัวแล้วก็คุณทำงานทุกคนก็จะรู้ว่าตามคลิปครูอยู่ก็จะรู้ว่าคุณครูทำงานจิตอาสาด้วยนะคะ ก็งานจิตอาสามันไม่ใช่งานง่ายๆเพราะจิตอาสาระหว่างประเทศนะคะครูต้องมานั่งแลกตั้งค้นคว้าความรู้แล้วก็มานั่งเปลี่ยนภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาไทยตลอดเวลานะคะ มันก็เลยบางครั้งก็เหนื่อยอยู่นะคะ แต่ว่าก็คุ้มค่ะ เพราะว่าเห็นการพัฒนาของเด็กๆและของโรงเรียนนะคะ ทั้งสองประเทศมันมีความสุขค่ะ ในระดับหนึ่ง โอเคนะคะ ไม่พูดมากแล้วเราจะไปผสมดินกันเลยนะคะ ถ้ายังไงถ้าเสียงดังเกินไปคุณครูจะปิดเสียงแล้วคุณครูจะมาอธิบายทีหลังนะคะ อาจจะถ้าเสียงดังเกินไปตอนคุณครูทำครูก็จะปิดเสียงไว้แล้วก็คุณครูก็จะมาอธิบายทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปผสมดินกันก่อนเลยนะคะ แล้วเราก็ไปปลูกสตรอเบอรี่กัน เขาทนหนาวได้นะคะสตรอเบอรี่ไม่ต้องคลุมไม่ต้องอะไรเลย แล้วก็เปลี่ยนดินถ้าใครปลูกใส่กระถางให้เปลี่ยนดินทุกๆปีนะคะ ผสมดินแล้วก็ปลูกทุกๆปี แล้วก็เราจะไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย แล้วก็ใส่เปลือกไข่เข้าให้เขาด้วยแล้วเพราะเราทานไข่อยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มาบดบดบดแล้วก็วางให้เขาแค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องทำอะไรยุ่งยากแล้วก็แค่เปลี่ยนดินให้เขาปีละครั้งก็พอนะคะ คนที่ปลูกลงกระถางนะคะ หรือถ้ามันเป็นกระถางใหญ่ๆแล้วก็ขุดดินเก่าออกมาหน่อย แล้วก็ใช้ดินเก่าไปหมักเป็นปุ๋ยทำสำหรับไอ้ปุ๋ยหมักดินใหม่ของเรานะคะ แล้วก็เอาปุ๋ยหมักอันใหม่ลงไป เพราะเขาจะได้อาหารนะคะ ตลอดปีอะไรอย่างช่วงที่เขาจะมีผลมีลูกให้เราทานนะคะ เดี๋ยวเรามารอว่าเราจะได้ชิมสตรอเบอรี่ปีนี้ไหม ถ้าได้ชิมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอามาทำเป็นขนมอร่อยๆให้ทานกันนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยจ้า นานมากเลยนะคุณครูฝอยมากเลย <laughs> ไม่น่าครูถึงเป็นครูนะคะ พูดไม่หยุด ไปจ้ะไปจ้ะเขารู้สึกว่าเสียงมันค่อยแล้ว Hello everyone, today I'm just gonna show you how to mix the soil from my old soil that I get from my garden surface from my greenhouse and to plant the strawberry. Strawberry is easy plant to grow and easy to propagate as well. So I will show you how to do it in the future, how people propagate the strawberry. You probably can find on YouTube and things so easy. But this is they just grow like a weed. They will just get, when they have new stem come up, they just curl along the floor and then they will establish the root. And then that's where then when they establish the root, what you can do, you just cut that and take the root where they establish and move to plant another tree, so another plant. So it's very simple. As long, but I tend to cut the stem. If I want to have fruit, I have to cut the stem, because otherwise the energy gonna go to the stem. So anyway, I talk too much. <laughs> I know. I'm gonna go mixing the soil for the strawberry plant now. Let go.
นี่คือดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เสียงปั่นนั้นเงียบหน่อยเราก็รีบๆพูดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะดังอีก คุณก็จะมีดินที่คุณครูซื้อมาด้วยนะคะ หน้าดินที่เขาผสมเรียบร้อยเป็นสีนะคะนี่คือหน้าดินที่ยังไม่ผสมอะไร คือหน้าดินเปล่าๆจากสวนของคุณครูเองนะคะ และนั่นก็คือปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่แล้วก็มีกระดูกปลานะคะคุณครูซื้อมานะคะ เพื่อจะให้เขามีสารอาหารนะคะ พร้อมที่จะออกดอกออกใบเร่งรากเร่งผลอะไรตาม แล้วเรามารอดูนะคะว่าเราจะได้ทานสตรอเบอรี่ของเราไหม นี่คือดินที่เราเตรียมไว้นะคะ เสียงปั่นนั้นเงียบหน่อยเราก็รีบๆพูดแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะดังอีก คุณก็จะมีดินที่คุณครูซื้อมาด้วยนะคะ หน้าดินที่เขาผสมเรียบร้อยเป็นสีนะคะนี่คือหน้าดินที่ยังไม่ผสมอะไร คือหน้าดินเปล่าๆจากสวนของคุณครูเองนะคะ และนั่นก็คือปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ ก็แค่นี้นะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่แล้วก็มีกระดูกปลานะคะคุณครูซื้อมานะคะ เพื่อจะให้เขามีสารอาหารนะคะ พร้อมที่จะออกดอกออกใบเร่งรากเร่งผลอะไรตาม แล้วเรามารอดูนะคะว่าเราจะได้ทานสตรอเบอรี่ของเราไหม
แต่น้ำใจลงไป
เราใส่ไปนะคะ เราก็จะใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วผสมสองครั้งนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ ก็อย่างละครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วก็ผสมเลยจ้า ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ไปใส่กระถางปลูกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เตรียมดินเราปลูกเลยจ้า Okay, we ready to plant. You put it four pot แล้วก็มาปลูกกันเลยจ้า เสียงนกทำให้เราสบายใจนะคะ Garden therapy, I would say. คนคนนั้นจะคอยอยู่เคียงข้างเธอ คำลาที่ลาออกไป ฉันให้เธอเพียงเท่านี้ ไปจากนั้นฉันไปได้เลย เห็นไหมคะง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วต้นเขานะคะไม่มีอะไรกินค่ะ แต่เขาจะมีศัตรูตอนที่เขาสุกนะคะ พวก slug snail ก็จะมากินนะคะ นกก็จะมากินด้วยนะคะ นั่นคือศัตรูเขาจะมาตอนที่เขาจะมี The animal will love them when they have fruit go ripe. While they're still alive, they're very like this. They don't have any enemy. So you can just plant and feed and that's it. You don't have to worry about pest. เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมโรยเปลือกไข่ด้วยนะคะ ปิดท้ายที่เปลือกไข่นะคะ จ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็มา รดน้ำกันจ้า เห็นไหมคะ เขาออกดอกแล้วจ้า สวยมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงจะมีผลสตรอเบอรี่ให้ชิมนะคะปีนี้
โอเคนะคะ เรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทำกับข้าวกันเลยจ้า โอเคกันนะคะทุกคนวันเราก็ ปลูกสตรอเบอรี่เสร็จแล้วนะคะ เราจะไปทำหมักหมูนุ่มๆหอมๆกันนะคะ ด้วยสับปะรดและกะทินะคะ นั่นคือ แม่งานของเรานะคะ ที่จะทำหมักหมูหมูปิ้งนะคะ ให้อร่อย และลูกสาวติดใจมากจะถามว่าคุณแม่ทำหมักหมูใส่กะทิใส่ ทั้งๆที่เขาไม่ชอบทานผลไม้นะคะ เหมือนคุณครูทำครีมด้วยนะคะคุณครูใส่ เดี๋ยวจะไปบอกวิธีทำครีมทำยังไงให้ อร่อยนะคะแต่ความ วันไหนที่ครูทำขนมคุณครูจะทำสอนวิธีทำครีมให้อร่อยให้นะคะ วันนี้เราก็จะไปหมักหมูให้นุ่มหอมอร่อย ถูกใจคนทั้งบ้านกันนะคะ ไปจ้ะ
หมูปิ้งเราก็จะมีนะคะ เนื้อหมูนะคะ เนื้อหมู แล้วก็ติดมันหน่อยๆนะคะ จะได้อร่อย The pork, we say shoulder, pork shoulder. Yes, for the mixing, for the stock, for the marinade is garlic กระเทียมนะคะ แล้วก็รากผักชีถ้าหาได้ ถ้าไม่ได้ก็เอาก้านผักชีก็ได้นะคะ แต่คุณครูจะใช้รากผักชีนะคะ ปกติ ยิ่งหน้านี้แล้วนะคะคุณครูเพาะผักชีขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะรอรากนะคะ หรือไม่ซื้อตามห้างตามอะไรก็ได้คนแถวนี้นะคะ ก็จะมีรากผักชีติดอยู่ซื้อที่มันเขามีในถุงนะคะ ก็จะได้รากมันด้วยนะคะ แล้วก็หอม
แล้วก็มี pepper นะคะ pepper pepper พริกไทยนะคะ นิดหน่อยนะคะ เพราะที่นี่เขาไม่กินเผ็ดกัน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ แม่งานของเราเลยค่ะ กะทิกับ pineapple กะทิกับ pineapple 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 สับปะรดนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ oyster sauce, salt, and that one not pistol. <laughs> It's the pork stock and soy sauce. ก็จะมีซีอิ๊วขาว แล้วก็มีผงปรุงรสหมู แล้วก็มีเกลือนะคะ แล้วก็มีซอสหอยนางรมนะคะ แล้วเราที่ขาดไม่ได้ก็เรามีกะทิแล้วเราจะใส่น้ำมันก็ได้นะคะในน้ำมันพืชเข้าไปหน่อยน้ำมันมะกอกนะคะ เพื่อความให้มัน แต่ว่าเรามีกะทิแล้วปกติครูจะไม่ใส่นะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ โอเคเรามาหั่นหมูกันเลยจ้า โอเคนะคะ เราก็จะมาหั่นหมูกันนะคะ หมูเราก็หาเอาตามที่เรามีนะคะ ที่นี่ก็จะใช้ไอ้ pork shoulder ก็ประมาณเนื้อสันหรืออะไรไม่แน่ใจค่ะ ก็หั่นพอประมาณให้เราที่เราพอจะได้เสียบไม้ได้นะคะก็หั่นประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะที่พอเสียบไม้ทำหมูปิ้งได้นะคะ It's for barbecue chicken, barbecue chicken, barbecue pork. ก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ อย่างนี้จนเสร็จนะคะใกล้แล้วจ้าก็ทุกคนจะชอบนะคะ ที่ไปไหนไม่รอดก็ฝีมือปลายจวักของคุณแม่นี่แหละค่ะ ทั้งครอบครัวเลยค่ะ ทั้งคุณลูกทั้งคุณพ่อนะคะ ชอบฝีมือปลายจวักคุณแม่มากๆเลยจ้า แล้วก็หั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็มาโขลกกันเลยนะคะโขลกกระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะถ้ามี <laughs> Okay, we gonna smash all the ingredients, or you can use mixer, up to you, but this is a nicer way to do it. Okay. Oh. Get the spoon ready. Let go.
โอเคนะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอาไปปรุงได้เลยจ้า We ready to be mixed.
โขลกน้ำพริกเองนะคะโขลกน้ำเองโขลกข้าวคั่วเองจ้า ไม่ต้องใส่เครื่องบดได้อรรถรสสุดๆเลยค่ะ It smells up good. <laughs> Up up. โขลกข้าวคั่วเองจ้าได้อรรถรสสุดๆเลยจ้า หอมข้าวคั่วมากๆเลยนะคะ คั่วเกือบไหม้เลยค่ะ <laughs> Oh, you can use it in a mixer, but this is a lovely way to do making a crushed dry cook rice to go with the dip. The rest, the ingredient for the dip is in the end screen. Video, I'll keep it. Okay.
หอมมากๆเลยจ้า หอม หอมหอมผัดเนยนะคะ เสร็จแล้วจ้า หมักแล้วเลยจ้า เห็นไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย อันนี้เราก็มาเสียบกันเลยนะคะ เรามาเริ่มเสียบกันเลยนะคะ เราจะทำเป็นแบบ pineapple แล้วก็ pork นะคะทำเป็นหมูแล้วก็สับปะรดนะคะ ก็จะอร่อยมากๆเลยจ้าพวกหมูสับปะรด I make like a pork barbecue and pineapple. It's really nice. ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ครูจะทำสองแบบให้ดูนะคะ จะทำเป็นแบบใส่ pineapple แล้วก็ไม่ใส่ pineapple แบบไม่ใส่สับปะรดแล้วก็ไม่ใส่นะคะ I'm making two style because the one with the pineapple and one without pineapple in between. But one with pineapple tends to be people prefer. And one without.
Pineapple and carry on like this until you finish and ready to be put on your barbecue. สำหรับทานแบบครอบครัวนะคะกำลังพอดีเลยจ้า It's a family style recipe for never make it for sale, so I don't know. แต่ว่าจะซื้อก็ได้นะคะ ไม้ละปอนด์จ้า <laughs> ไม่แพงนะคะ ไม้ละปอนด์จ้า ปีกไก่1ปอนด์นะคะ หมูปิ้ง1ปอนด์จ้า พร้อมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็50เพนนะคะ ถุงเล็กๆ <laughs> พูดเล่นจ้า หมูปิ้งไก่ย่างเราพร้อมแล้วจ้า ไม้ละปอนด์ไม้ละปอนด์นะคะ ข้าวเหนียวถุงเล็กๆ ถุงละ50เพนนะคะ ใครสนใจมาเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยจ้า ไปกันเลยจ้า บรรยากาศก็จะหนาวๆหน่อยนะคะ
About Kebabs.
It's a bit cold.
It's a bit cold for a barbecue. It's a bit windy is the worst thing.
I think we have to bit late, that's why.
I think it's, no, it's a bit early, Ronnie.
Not a bit late, I mean we should have, no, I mean a bit late, I mean a bit late in a day.
About a month early. It's still April.
So, the money we have in November, remember?
I know. Anyway, you go that way, love,
Barbecue.
with your stick.
No, I'm here. So
Yeah, I'm trying to do something.
I'm just gonna look. สุกไม่ทัน ย่างสองเตาเลยจ้า ความฟินไม่หมดนะคะ ความฟินไม่หมดจ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า โอเคนะคะทุกคนเรามาชิมข้าวเหนียวหมูปิ้งกันเลยจ้า ว่าอร่อยขนาดไหนนะคะ ขออีกคำหนึ่งก่อนไป แซ่บๆเลยจ้าเหมือนได้กลับบ้านเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โอเควิดีโอ
Too close.
No to see
If you don't like them, don't.
roasted marshmallow. Oh, the fire look beautiful.
Looks like a smiley face.
ข้าวเหนียว ข้าวจีแล้วก็มาคราวนี้ก็มาจีขนมโตจ้าข้าวจีแล้วก็มาคราวนี้ก็มาจีขนมโตจ้า
หลังจาก บาร์บีคิวเราก็ต่อด้วย ของหวานอร่อยอร่อยจ้า เดี๋ยวจะมาโชว์ วิธีทำนะคะ แต่เราไม่มีถาดใหญ่นะคะเรามีแต่ถาดเล็ก
เมื่อวันที่โลกร้อน ในตอนที่อากาศเปลี่ยนไป เพราะขาดร่มเงาไม้ รอบบ้าน จึงไม่ร่มเย็น จึงชวนลูกน้อย สมาชิกในครอบครัวเรา มาช่วย